ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนะคะพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดข้าราชการทุกหมู่เหล่าค่ะได้ร่วมพิธีลงนามถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 83 พรรษา 5 ธันวาคม 2553 ค่ะ เวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะที่โรงยิมเนเซียม 4,000 ที่นั่งนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดรองผู้ว่าราชการจังหวัดและเหล่าข้าราชการพลเรือนทหารตำรวจร่วมกันลงนามถวายพระพรแสดงความจงรักภักดีโดยมีหน่วยงานต่างๆของจังหวัดราชบุรีร่วมกันแต่งเครื่องแบบขาวเต็มยศพร้อมแสดงถึงความสมัครสมานสามัคคีถวายสัตย์ปฏิญาณตนประพฤติตนเป็นคนดีโดยเฉพาะเป็นข้าราชการที่ดีและจะเทิดทูนสถาบันต่อหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว